อยากให้ดูเรื่องกรณีของท่านเรวัช วันนี้คุณผู้ชมฮะหลายคนสงสัยเพราะตอนลุยหนึ่งเนี่ยเราบอกแล้วว่าทำไมมันจับไอ้นี่ไม่ได้สักทีเนี่ยนะฮะวิเคราะห์ไปเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าวันนี้พลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรท่านอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด จริงๆอยากให้ท่านยังอยู่ในช่วงนี้จังเลยคือแล้วถ้ามันมีเรื่องไอ้แป้งเนี่ยนะคือไม่รู้ว่าแป้งมันจะรอดหรือเปล่าวันนี้เนี่ยทางด้านพลตำรวจโทเรวัชเห็นบอกว่าท่านไปบรรยายพิเศษ
บู๊ใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วปรากฏท่านพูดถึงเรื่องกรณีเสี่ยแป้ง ท่านก็พูดน่าคิดถ้าเปิดชุดปฏิบัติการไล่ล่าคู่ขนานขึ้นมาด้วยครับ ท่านก็ยังย้ำคำเดิมเหมือนกับที่เราเคยเล่าให้ฟังบอกเอายิงตำรวจต้องไม่แต่งเครื่องแบบ ใช่ไหม
ค่ะ
ตำรวจต้องเอาอย่างเดียวไปคือเปรเป้มุ้งยากันยุงและเสบียง แล้วสิ่งหนึ่งก็คือภาพลาดตระเวนต่างๆที่คุณผู้ชมเห็นที่ตำรวจกำลังขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
พลตำรวจโทเรวัชบอกว่าความเป็นจริงแล้วนะถ้าคุณไม่แต่งเครื่องแบบนะสิ่งเดียวที่จะล่าไอ้แป้งได้คืออะไรไหมฮะไปแฝงตัวบ้านผู้ใหญ่บ้าน
อืม
เพราะเขาเชื่อว่าจนถึงวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นวันที่เจ็ดล้อมเขา
ค่ะ
ไอ้แป้งต้องหิวแล้ว
อืม
ซึ่งถ้าไอ้แป้งหิวมันต้องมาขอข้าวผู้ใหญ่บ้าน และหลังจากนั้นเนี่ยให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแจ้งตำรวจ
ใช่
ว่าไอ้แป้งมาแล้วหรือไม่ตำรวจไปนอนเฝ้าที่บ้านผู้ใหญ่บ้านแต่ห้ามใส่ชุดเครื่องแบบนะ
อืม
ให้ไปเหมือนกับชาวบ้านแล้วถ้ามันมาค่อยยิงมันตอนนั้น
ค่ะ
คือท่านก็สไตล์แบบดุๆเนี่ยนะฮะแต่ประเด็นก็คือตำรวจเองเนี่ยเอาแบบนี้ถึงจะจบได้ ถ้าใส่ชุดแบบนี้เอางี้ จริงนะวันนี้ตอนที่น้องนริศเนี่ยเขาไปสำรวจตอนตีสามตีสี่อ่ะแล้วตอนที่ฉายไฟสปอตไลท์เดี๋ยวขออนุญาตทีมงานเพจภาพเก่าตอนที่เมื่อกี้ ฉายไฟสปอตไลท์อ่ะตอนที่นริศขึ้นไปอยู่กับตำรวจขึ้นมาให้หน่อย คุณผู้ชมสังเกตอะไรไหมแค่เราเหยียบหญ้า มันก็ดังแล้วนะฮะในป่าดังนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยเวลาลาดตระเวนแล้วไปด้วยรองเท้าแบบนี้ชุดแบบนี้คือถ้าไอ้แป้งมันซุ่มอยู่มันจะได้ยินทันทีถูกไหม
เสียง ใช่ค่ะ
เพราะตำรวจไม่ได้ไปคนเดียวแต่ไอ้แป้งเนี่ยไปคนเดียวมีอย่างเดียวคือไปปลอมตัวซะอยู่บ้านชุมชนหรือไปฝังตัวกับชุมชนมันโผล่ขอข้าวกินยิงมันทิ้งเลยตอนนั้นลองฟังเสียงท่านเรวัชหน่อยฮะ
ค่ะ ไอ้แป้งไม่ยิงอ่ะมันได้แต่ลุงมีข้าวไหมขอข้าวหน่อย ลุงมีมอไซค์ไหมเดี๋ยวเช่ามอไซค์หรือผมซื้อจะได้ขี่หนี คนมันกลัวตายอ่ะ นะ ถ้าวิธีอย่างเงี้ยจะได้แต่ก็ต้องส่งชุดปฏิบัติการห้าหกชุดเข้าไปมีกระท่อมตรงไหนก็ชาร์จกวนเข้าไป วางกับสะดุดเข้าไว้ในเส้นทางเดิน เดี๋ยวมันเดินผ่านมาสะดุดป๊อกเข้าก็ไม่เอาตายหรือเอาเตือนก็แล้วแต่ นักรบเขาว่ากันแต่เราเนี่ย และบ้านคนที่รอบป่าเนี่ยจัดตำรวจนอกเครื่องแบบไปนอนเลยอาศัยนอนบ้านนี่ก็อาศัยนอนคนอาศัยนอนคน มันโซซัดโซเซออกจากป่าได้สิ่งแรกที่มันจะหาก็คือ เสบียง เสบียงอาหารผมว่าคนจับได้เผลอๆเป็นผู้ใหญ่บ้านนะและผู้ใหญ่บ้านจะได้เงินรางวัลล้านบาทนะเพราะมันต้องไปขอข้าวบ้านใครก็โทรผู้ใหญ่มันมาขอข้าวบ้านฉันแล้ว ไอ้ผู้ใหญ่ก็ได้ไปห้าแสนในบ้านที่มันมาขออีกห้าแสนก็บอกตำรวจตำรวจก็ยิงไอ้แป้งตายก็ปลอดภัยทั้งผู้ใหญ่ทั้งชาวบ้านเงินรางวัลก็ได้ ตำรวจก็ได้หน้าอีกแม่วิสามันไอ้แป้งได้ ผมว่าเดี๋ยวมันก็น่าจะจบอย่างนี้
ฮะ <laughs> แหม ท่านพูดได้ทุกฝ่าย
ค่ะ
ลูกบ้านก็ได้ผู้ใหญ่อีกห้าแสนตำรวจก็ได้หน้าวิสามันเนี่ยนะฮะ
แบ่งกัน
แบ่งกันให้หมด
ค่ะ
ประเด็นคือวันนี้เจ็ดวันล้อมเขาแต่เท่าไหร่นะยี่สิบสามวันที่มันแหกคุกมานะฮะคุณผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงอันนี้คือสงสารตำรวจจริงๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาต้องลุยป่าลุยเขาลุยน้ำฝ่าทากจำได้ใช่ไหม
อืม
แล้วปรากฏว่าวันนี้เราไปถามในพรานบอกเอาจริงในพรานคือมันมีภาพน้องนาริแต่ที่ไปลุยป่าลุยเขาแล้วทากกัดอะ แล้วก็ภาพพี่ๆตำรวจที่เขาเรียกอะไรเท้าเปื่อยใช่ป่ะ
ใช่เท้าเปลือย
ไหนลองเปิดภาพขึ้นมาให้ดูหน่อยก็ได้เพราะล่าสุดเนี่ยถามบอกพราน แล้วพวกตำรวจเนี่ยเขาจะอยู่กันยังไงเพราะยังไงเนี่ยเขาก็ต้องโดนทากแน่ๆขนาดใส่รองเท้าเขาเรียกอะไรนะกันน้ำแต่สุดท้ายในป่ามันก็ต้องลุยน้ำอยู่ดีมันมีภาพเมื่อวานนี้ไม่ใช่เหรอที่นาริตเนี่ยโดนทากกัดใช่ไหม
อืม ใช่ เจาะ ที่ตัวใหญ่ๆเป้งๆเลยอ่ะ
เออ คำถามก็คือว่าแล้วป้องกันยังไงเวลาจะไปล่าไอ้แป้งแล้วเจอกันทุกคนแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าคุณวิรัตเนี่ยซึ่งเป็นพรานป่าวันนี้แนะนำเรา
อืม
บอกวิธีง่ายๆเลยตำรวจต้องรู้เอายาเส้นไปทำอะไรตอนนี้ลูกปัด
เอาไปชุบน้ำให้ชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็มาทาตามตัว เวลาทากมากัดเนี่ยมันจะเมายาเส้น เดี๋ยวมันตายเองค่ะ โดยที่ไม่ไม่ทันได้ดูดเลือดเราอะค่ะ
นี่แต่ประเด็นคือลุยน้ำไงแล้วทาน้ำก็ช้าออกหรือเปล่าเพราะประเด็นคืออันนี้ตามตัวใช่ไหม
ค่ะ เออ ใช่ค่ะ
เอายาเส้นเดี๋ยวมันจะไม่กัดเรา
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญยากันยุงต้องทำคุณผู้ชมฮะ สิ่งหนึ่งคือไข้ป่า
อืม
นี่อ๋อมีสาธิตด้วยเหรอ
สาธิต
ไหนๆเขาดูสาธิตหน่อยสิทำยังไง
นี่เอาชุบๆปุ๊บ ทาเลย
ขออนุญาตนะฮะมันไม่ได้เกี่ยวกับบุหรี่นะอันนี้คือเป็นการป้องกันนะทำให้ดู
อ่ะ ค่ะ
นี่
อืม
กลิ่นมันก็ยังติดเท้าเราอยู่อ๋อนี่ฮะ
อ๋อเนี่ยค่ะมันจะ โอ้สี
เพราะส่วนใหญ่ไม่ได้ลุยลงไปในน้ำในหญ้าพื้นที่แฉะๆก็ยังอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อเขาทำอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันจะป้องกันทากได้
อืม
เพราะเมื่อกี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยตอนทีมข่าวของเราหรือแม้แต่ตำรวจทากเกาะเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
ลุงแกก็เลยบอกต้องเอายาเส้น
ใช่
แล้วนอกจากยาเส้นอีกอันหนึ่งกลางคืนตำรวจทุกคนต้องก่อกองไฟอันนี้อาจจะลำบากเพราะนายสั่งมาว่าห้ามเปิดไฟใช่ไหม
อืม ค่ะ เดี๋ยวมันเผยพิกัดนะ
เที่ยงคืนต้องดับให้หมดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่ปรากฏลุงบอกเฮ้ยถ้าไม่ก่อไฟมีสิทธิ์ตำรวจจะตายเพราะไข้ป่า
อืม
เนื่องจากว่าในป่าเนี่ยมันจะมีไข้มาเรีย
ใช่
เราก็ถามลุงบอกเอางี้ลุงแล้ววิธีป้องกันสมมตินะตำรวจเขาเนี่ยกำลังน่าเห็นใจเลยเกิดเขาโดนไข้ป่าขึ้นมาสิ่งที่เขาจะทำได้ลุงบอกอย่างแรกเลยถ้ารู้ว่าติดไข้ป่า
อืม อืม
ลุงแนะนำอย่างนี้นะฮะว่าจริงๆต้องพกยาลดไข้
ใช่ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เลยเนี่ยมันจะมีใบตองชนิดหนึ่งเขาเรียกใบตองอะไรลูกปัด
ค่ะ กล้วยทองเสาค่ะเอาไปต้มเอาไปต้มแล้วก็เอามาผสมน้ำปกติอาบตรงนี้ค่ะมันเหมือนเป็นวิถีชาวบ้านที่ช่วยลดไข้ได้แต่ถ้าเป็นไข้ป่าพรานบอกทางที่ดีที่สุดเอาจริงรีบมาโรงพยาบาลเถอะ
ทำไม เพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่าติดไข้อย่างน้อยหาใบตองก่อน
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญกินยาแล้วรีบลงมาเด็ดขาดเลยห้ามอยู่ในนั้นนาน
ใช่
ขณะเดียวกันเนี่ยพลานยังบอกกับเราด้วยว่าตำรวจจับให้ได้ไวๆนะชาวบ้านจะได้ไม่เดือดร้อน
อืม
ลองฟังเสียงพลานแนะนำตำรวจหน่อยนะฮะ
คลุกน้ำอ๋อยาเส้นนี่มันป้องกันทากได้ดี เอาไป คลุกน้ำให้เปียกๆแล้วก็เอามาทาที่ตีน
ค่ะ อืม
ทาที่เท้าอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ พอทากมันมาขึ้นแล้วก็มันจะเอาไปเลย
งอไปเลยหมายถึงหลุดออกไปเอง
ตายไปเลย
ตายเลย
ใช่
เมายาเส้นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อืมก็คือเป็นเป็นเหมือนวิธีหลักๆที่ชาวบ้านใช้กันเวลาจะขึ้นเขา
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืมนอกจากไอ้เรื่องยาเส้นแล้วอะค่ะมันมันมีสมุนไพรหรือพืชอย่างอื่นไหมคะที่ใช้ทดแทนยาเส้นได้
มี
มีเป็นอะไรบ้างคะ
เช่นน้ำส้มก็ได้
น้ำส้มน้ำส้มที่กินปกติเนี่ยเหรอคะ
ใช่หรือไม่ก็น้ำส้มที่เขาเอาไปทำยางแผ่นก็ได้
อืม
ใช่ใส่ใส่ขวดใส่ขวดเล็กๆครับ
ค่ะ
แล้วก็พอมันขึ้นก็ชุ่มเลย
อืม
ชักมาคลุกเลยแต่ถ้าไม่มีอะไรแล้วยาเส้นดีที่สุด
เห็นว่าข้างบนเนี่ยยังมีเรื่องของไข้ป่าอีกด้วยเพราะว่ายุงมันเยอะเนาะมีวิธีป้องกันยังไงบ้างไม่ให้เราเป็นไข้ป่าอะค่ะ
ก็มีวิธีการอย่างมีอยู่อย่างนี้อย่างเดียว ทางหน่วยรัฐเขาขึ้นไปพ่นยาให้
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ให้ยาป้องกันไว้ให้